นี่เลยครับกระดี่งานดีราคาถูกค่าย LF นะครับเติมของแล้วที่ร้านนาไทยนะครับหลังจากหมดสต็อกไปนานนะครับกับเจ้ากระดี่ปลากริมนะครับปลากริมตัวนี้น่าใช้มากนะครับไม่ว่าจะเป็น detail แต่ละอย่างนะครับเขาเรียกได้ว่าน่าสนใจมากสำหรับสายตีช่อนนะ body เขาเนี่ยเล็กๆนะครับตัวนี้กำลังดีเลยไซส์นะครับอยู่ที่ประมาณ 3.8 เซนนะครับน้ำหนักเนี่ยอยู่ประมาณ 6 กรัมนะครับกำลังดีเลยกอเนียนๆนะครับตัวนี้นะเป็น3ทางเดิมที่เขาให้มาสังเกตดีๆงานดีนะครับตัวนี้เป็น shaper hook นะครับของทาง LF นะคมแล้วก็แข็งนะครับเอาปลาอยู่แน่นอนตัวกระดี่นะครับจะมีตัวแผ่นสติกเกอร์เฟกนะครับติดอยู่ทุกตัวแบบนี้เลยเงาสะท้อนดีนะครับเวลามันกระทบแสงใต้น้ำนะสามารถปรับระดับนะครับความสั่นเบาสั่นแรงได้ถึง2ระดับเลยทีเดียวดวงตาตัวนี้นะครับจะเป็นแบบเรืองแสงในที่มืดด้วยนะ เห็นไหม โคตรเจ๋งนะครับและสีสันเนี่ยมีให้เลือกเยอะนะครับเชื่อไหมงานดีขนาดนี้ใส่สเปคจัดเต็มขนาดนี้นะครับตัวละแค่40 บาทเองนะครับราคาประหยัดมากๆนะครับสีให้เลือกตั้งแต่สีดำนะครับสีขาวสีเขียวสีแดงนะครับสีม่วงสีชมพู แล้วก็มีหลากหลายสีเลยเดี๋ยวไล่ให้ดูกันสีมันมีให้เลือกเยอะมากนะซื้อไปเลยครับตัวนี้คุ้มนะครับใครที่เป็นสายช่อนนะครับห้ามพลาดเลยช่อนทิปนี่ชอบมากเวลายิ่งตกกลางวันนะไอตัวเฟกเนี่ยดึงดูดความสนใจปลาได้ดีนะครับและไม่ต้องกลัวเลยเรื่องเอาปลาไม่อยู่นะครับเพราะว่าเบ็ด3ทางนะครับอันเดิมๆที่เขาให้มาเนี่ยเป็นของดีเลยจากทาง LF นะครับเรียกได้ว่าคุ้มมากจัดเต็มมากกับเจ้ากระดี่ตัวนี้นะครับเจอกันนะครับในตะกร้ากับกระดี่ปลากริมครับผมขอบคุณครับ